อ่าโอเคครับ มาดูโจทย์ต่อนะครับ กับโจทย์ข้อที่ เจ็ด เนาะนะครับ ข้อนี้เป็นโจทย์เรื่องฮอตฮิตติดชาร์ตเนาะของการสอบเข้ามหาวิทยาลัยทุกสนามเลยนะครับ ซึ่งเป็นบทที่ครูบอกว่าต้องฝึกครับ บอกว่าต้องฝึกเลย เพราะว่าไม่เคยมีข้อสอบครั้งไหนนะครับ ที่ไม่มีเรื่องนี้ออกข้อสอบออกทุกรอบนะออกทุกรอบ กับเรื่องที่มีชื่อว่าฟังก์ชัน exponential และ logarithm นะครับ ซึ่งเป็นบทที่สำหรับครูครูมองว่าเป็นบทที่สนุกนะครับ แล้วก็เป็นบทที่ถ้าเกิดนักเรียนแม่นสมบัติแม่นคอนเซปต์ครูว่าบทนี้สบายมากนะครับ อ่ะ นี่คือตัวอย่างโจทย์เรื่องของฟังก์ชัน exponential และ logarithm ข้อนี้ดีมากครับ เพราะมีทั้ง สอง ฟังก์ชันเนาะ มีทั้งฟังก์ชัน exponential แล้วก็ฟังก์ชัน logarithm นะครับ มาข้อที่ เจ็ด ครับ ให้ A แทนเซตคำตอบของ log log หกสิบสี่ ลบ log log สี่ เท่ากับ log x และ B แทนเซตคำตอบของ เก้ากำลัง x บวก สามกำลัง x บวก หนึ่ง เท่ากับ สามกำลัง x บวก สอง บวกกับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เราถามว่านะครับผลบวกของสมาชิกทุกตัวในเซตของ A union B เป็นเท่าไหร่ ก็คือดูกันว่าเซต A มีใครบ้างและเซต B มีใครบ้างนะครับ พอเรารู้เสร็จปุ๊บ ให้เอาตัวเลขทั้งหมดตรงนี้มาบวกกันเนาะนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องหาทำการแก้สมการให้ได้ก่อนเนาะว่า สมการแต่ละอันเนี่ยคำตอบมีอะไรกันบ้าง ขอเริ่มต้นจากเซต A ก่อนเลยนะครับ หาคำตอบของ A นะครับ สมการของเราคือ log ของ log หกสิบสี่ ลบกับ log ของ log สี่ จะต้องมีค่าเป็น log x นี่คือคำถามของเรานะครับ และจะสังเกตเห็นได้ว่าฟากซ้ายนะครับ log ของเรานั้น log ข้างนอกนะ มันจะเป็น log ฐานสิบหมดเลยถูกไหมครับ และมันถูกเชื่อมด้วยเครื่องหมายลบใช่ไหม ถ้าเกิดมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายลบแบบนี้ นักเรียนสามารถยุบ log ให้เหลือแค่ก้อนเดียวได้ โดยอย่างนี้ครับ หลัง log ของเราจะเป็น log หกสิบสี่ กับ log สี่ ใช่ไหม ถ้าเกิด log ของเราสองก้อนนี้มันเชื่อมด้วยเครื่องหมายลบ เราจะเอาหลัง log ตรงนี้มาทำการหารกันครับ จะได้ว่าเป็น log อะไรครับ log ของ log หกสิบสี่ หารด้วย log สี่ เท่ากับ log x ถูกไหมครับ เท่ากับ log x เนาะ ทีนี้สังเกตว่าทั้งฟากซ้ายและฟากขวานั้นต่างเป็น log ฐานเดียวกันก็คือ log ฐานสิบ ก็คือถ้าเกิดครูไม่เขียนเลขฐานข้างล่างถือว่าเป็นฐานสิบนะครับ ครูก็ทำการเอาเลขสิบนะครับไปยกกำลังทั้งสองฟาก พอเราเอาสิบยกกำลังทั้งสองฟากจะเห็นได้ชัดว่า ครูเขียนให้ก่อนก็ได้ครับว่ามันคือสิบกำลัง log ของ log หกสิบสี่ นะครับ ส่วนด้วย log สี่ เท่ากับ สิบ กำลัง log x จะเห็นได้ชัดว่าฐานของอะไรครับ เลขยกกำลังคือเลขสิบเหมือนกัน และฐานของ log ไม่มี ไม่มี ไม่มีอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นฐานสิบ ถ้าฐานของ log กับฐานของเลขยกกำลังเหมือนกัน นักเรียนสามารถหยิบเพียงแค่ตัวเลขที่อยู่หลัง log ของเลขชี้ตัวนี้ ตัวนี้จับเท่ากันได้เลย จะได้ว่าเป็นอะไรครับ เป็น log หกสิบสี่ ส่วนด้วย log สี่ เท่ากับ โทษทีครับ เท่ากับ x เลย ถูกไหมฮะ เท่ากับ x เลย แล้วก็จะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่า log หกสิบสี่หารด้วย log สี่ เท่ากับ x แต่ถ้าเกิดใครรู้สมบัติเขาจะบอกกันว่า ถ้าเกิด log ฐานเดียวกัน มาทำเป็นเศษส่วนกัน นักเรียนสามารถสรุปรวบเป็นก้อนนี้ได้ครับ ก็คือสรุปแค่ก้อน log อันเดียวได้คือ log โดยที่หลัง log คือตัวเศษคือ หกสิบสี่ แล้วก็ตัวฐานของ log คือตัวเลขหลัง log ที่ส่วนก็คือเลข สี่ ได้ว่าเป็น x เท่ากับ log หกสิบสี่ ฐานสี่ นะครับ แต่นักเรียนจะรู้ดีว่า หกสิบสี่ ของเราเนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือ สี่กำลังอะไร สี่กำลังสาม ถูกไหม สี่กำลังสาม เท่ากับ หกสิบสี่ นะครับ โดยมีฐานสี่ โดยจากนั้นครูก็เอาเลขสามตกมาข้างหน้าเป็น สาม คูณกับ log สี่ ฐานสี่ ซึ่ง log สี่ ฐานสี่ ของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีค่าเป็นหนึ่ง หลังจากที่เราเคยเรียนกันมาว่า log a ฐาน a มีค่าเป็นหนึ่ง จะได้ว่าคำตอบของเรานะครับ x ของเราจะมีค่าเป็น สาม คูณ หนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สาม นั่นเอง ถูกไหม x ของเราครูได้แล้วว่ามีค่าเป็น สาม จบเลยว่า x ของเรามีค่าเป็น สาม เนาะนะครับ อันนี้แทนคำตอบ เช็คแทนคำตอบเช็คคำตอบพบว่าคำการนี้เป็นความจริงเนาะ เรามาทำเองนะครับ อ่ะสบายใจแล้วได้เราว่าเซต A ของเรามีแค่อันเดียวคือเซตอะไรครับ เซตสาม นะมีแค่อันเดียวก็คือเซตสามนะครับ อ่ะแบ่งพื้นที่เก็บไว้ก่อนนะ โอเค ทีนี้มาดู B กันบ้าง B ของเราสมการคืออะไร สมการของเราคือ เก้ากำลัง x บวกกับ สามกำลัง x บวกหนึ่ง จะต้องเท่ากับใครครับ เท่ากับ สามกำลัง x บวกสอง บวกกับ ยี่สิบเจ็ด อันนี้จะเป็นฟังก์ชันของ exponential แล้วนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นชัดว่า อ่า เลขยกกำลังเนี่ย มันจะเป็นฐานสามใช่ไหมที่เป็นฐานที่น้อยสุด แต่เรารู้ดีว่าเลขเก้ากับ ยี่สิบเจ็ด นั้น มันสามารถที่จะทำให้อยู่ในรูปของฐานสามได้ แต่ครูจะขอทำแค่เก้ากำลัง x นะครับ เพราะ ยี่สิบเจ็ด ครูจะขอเก็บไว้ก่อนเนาะ จะเรียกว่า เก้ากำลัง x ของเรากลายเป็น สามกำลังสอง ทั้งหมดกำลัง x ถูกไหมครับ บวกกับ สามกำลัง x บวกหนึ่ง ทีนี้สังเกตนะครับ ถ้าเลขชี้มันบวกกัน ครูสามารถบอกได้ว่าเราจะเอา เลขยกกำลังนี้ฉีกมาคูณกันได้โดยสามกำลัง x บวกหนึ่งมันก็คืออะไรครับสามกำลัง x คูณกับสามกำลังหนึ่งถูกไหมครับสามกำลัง x บวกหนึ่งก็คือสามกำลัง x คูณกับสามกำลังหนึ่งกล่าวคือครูพูดได้ไหมว่ามันคือสามกำลัง x คูณสามและสลับที่การคูณก็สลับได้เป็นสามคูณกับสามกำลัง x นะครับเท่ากับสามกำลัง x บวกสองก็เช่นกันที่ครูพูดก็ฉีกไปเลยเป็นสามกำลัง x คูณกับสามกำลังสองสลับที่การคูณครับเป็นสามกำลังสองคูณกับสามกำลัง x ซึ่งสามกำลังสองจะมีค่าเป็นเก้าก็ได้เลยว่ามันคือเก้าคูณกับสามกำลัง x แล้วบวกกับยี่สิบเจ็ดนะครับอ่ะไปต่อครับเราจะได้ว่านะเราจะได้ว่าสลับที่นิดนึงครับของตัวฟากซ้ายสุดสามกำลังสองทั้งหมดกำลัง x พูดอีกในหนึ่งก็คือว่ามันคือสามกำลัง x ทั้งหมดกำลังสองบวกกับสามคูณสามกำลัง x เท่ากับเก้าคูณสามกำลัง x บวกกับยี่สิบเจ็ดนะครับอ่ะมาแล้วก็ทำการย้ายฟากขวาไปอยู่ฟากซ้ายให้หมดออกมาเป็นอะไรครับเป็นสามกำลัง x ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมเก้าคูณสามกำลัง x ย้ายมาฟากซ้ายเป็นลบเก้าคูณสามกำลัง x ลบเก้าคูณสามกำลัง x บวกกับสามคูณสามกำลัง x จะกลายเป็นลบหกคูณสามกำลัง x นะครับแล้วก็ยี่สิบเจ็ดที่อยู่ฟากขวาย้ายมาฟากซ้ายจะกลายเป็นลบยี่สิบเจ็ดเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับเท่ากับศูนย์เนาะอ่ะมาเราก็ทำการแยกไปสองวงเล็บได้เลยนะครับบอกให้เลยว่าอันหนึงก็มีสามกำลัง x แน่นอนนะมีสามกำลัง x แน่นอนทั้งหน้าและหลังนะครับเราจะมองว่ามันคือตัวแปรตัวหนึ่งไปเลยอย่างนี้ก่อนแล้วลบยี่สิบเจ็ดมันคือเลขอะไรสักอย่างคูณกันและเลขคู่นี้บวกกันต้องเป็นลบหกบอกให้เลยครับว่ามันคือลบเก้ากับบวกสามก็ได้เป๊ะเลยนะครับตรงตามสมการที่เราทำมาเนาะนะครับอ่ะมาดูกันจะได้ว่าสามกำลัง x ของเราไปค่าเป็นเก้าก็ได้ลบสามก็ได้แต่ว่าลบสามเราไม่เราไม่ใช้กันเพราะว่าเลขยกกำลังเนี้ยไม่มีทางเลยครับที่มีค่าเป็นลบเนาะจะได้ว่าสามกำลัง x ของเรามันคือสามกำลังสองถูกไหมด้วยความที่ว่าฐานของเลขยกกำลังมันเหมือนกันเราสามารถจับเอาเลขชี้เท่ากันได้เลยนะครับจะได้ว่าเพราะฉะนั้นได้ทันทีว่า x ของเราคือสองจบเลยเห็นไหมได้แล้วว่า x ของเราคือสองสรุปว่าเซต B ของเรามีแค่อันเดียวก็คืออะไรครับสองเนาะแต่ว่าโจทย์เขาสั่งว่าให้เอาผลบวกของสมาชิกทุกตัวมาบวกกันซึ่งเซต A นะเซต A เนี่ยมันคืออะไรครับเซต A ของเราคือสามถูกไหมและเซต B มีแค่อันเดียวคือสองเอาจับเอาสามบวกสองได้เลยเป็นเท่าไหร่ครับห้าจบเลย อ่ะ ข้อนี้ตอบเลยว่าเป็นห้าเนาะ เห็นไหม ไม่เห็นยากเลย ง่ายๆนะครับ เรื่องของ expo ซึ่งถ้าเกิดใครแม่นสมบัติแม่นนิยามนะครับ ครูว่าข้อนี้เก็บแต้มสบายมากนะครับ ก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ทบทวนกันนะครับ และนี่คือโจทย์ log expo กับโจทย์ข้อที่ เจ็ด ครับ